อ้าว
สวัสดีครับพี่น้อง
จ้า สวัสดี
พาพี่น้องมาเบิ่งยายณีเก็บมอน ฝั่งนี้ยายณีเก็บมอนไปเลี้ยงม่อน อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ลาวบอกผัวลาวเก็บทางพุ้นแล้ววะ
จ้า
โอ้ย จะแม่นลาวคัก ลาวบอกผัวเก็บมอนก็เป็น เดี๋ยวสิตามไปเบิ่งเด้อผัวเก็บมอน ตอนนี้เบิ่งเมียเก็บมอนก่อน
เก็บหม่อนไปเลี้ยงม่อน
เก็บมอนไปเลี้ยงหยังเกาะ
เลี้ยงตัวไหมจ้า
เลี้ยงตัวไหม
จ้า เลี้ยงม่อน
ยายม่วนออกไปแล้ว บัดนี้ยายณีเด้อ คลิปนี้เป็นของยายณีเด้อ คลิปนี้ยายณีจอง ขนาดเก็บมอนนี่ก็ยังปิดปากเลย แล้วย่านโควิดมากับใบหม่อนบ่
โควิดเนาะ
เออ เก็บมอนก็ยังปิดปากได้เดี๋ยวนี้
เจ้าก็ไปถ่ายข่อย
นี่ล่ะ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของ
หน้ามันจะเหี่ยวเขียวลืมๆ อยู่
ครับ เบิ่งแยงซอยกัน บ่ให้โควิดมาระบาด ขนาดเก็บมอนก็ยังปิดปาก เออ อันนี้คือยายณีครับ ยายณีเก็บมอนไปเลี้ยงม่อน เดี๋ยวสิตามไปเบิ่งผัวเพิ่น ผัวเพิ่นชื่อจังไดหนอ ฮะ ผัวชื่อจังไดก่อ
พ่อใหญ่อำนวย
พ่อใหญ่อำนวย อันนี้คือยายณี พ่อใหญ่อำนวยก็เก็บอยู่ทางพุ้น เอา เดี๋ยวตามไปเบิ่งพ่อใหญ่อำนวยเก็บมอนครับ ครับ
ว่าสิลงบ้านคือกันได้บ่ เมื่อคืนกับแม่แอนก็จัดงานวันเกิดที่ตรงเต้ยหน่อย
เอา กินกันหน่อยๆ ปีใหม่ เพราะว่าโควิดมา
ครับ
กินหลายบ่ได้ พาพี่น้องมาเบิ่งพ่อลุงลาวเก็บมอนเนาะ เอิ้นพ่อลุงก็ได้ดอก
ครับ ครับ พ่อลุงนั่นล่ะ
เอิ้นพ่อลุงก็ได้ดอก เพราะว่าลูกหลานสิได้ฮู้ว่า เออ อายุประมาณส่ำนี่ล่ะ เป็นป้าเป็นลุงเนาะ
ครับ อายุ 63 ปีนี่ละ
ครับ อายุ 63 ปีแล้วยังแข็งแรง เฮ็ดเวียกได้สำบายอยู่
ครับ
เก็บมอนซอยแม่บ้านได้สำบาย เออ เก็บมอนไปเลี้ยงม่อนพี่น้อง เป็นอาชีพเสริม ได้เงินได้ทองเด้ ดีกว่านอนอยู่บ้านซื่อๆ เพราะว่าแล้วจากข้าวแล้วจากน้ำแล้วเนาะ
ครับ
เฮ็ดหยังล่ะ เลี้ยงม่อน
เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม
เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม เก็บม่อน
การเกษตรอีกอย่างหนึ่ง
มันเป็นการเกษตรอีกอย่างหนึ่ง เป็นอาชีพเสริม หลัง
จากเกี่ยว
หลังฤดูการทำนา
เออ
หลังการเก็บเกี่ยวแม่นบ่
ครับ เก็บเกี่ยวแล้ว
เออ
บ่มีอาชีพหยังก็เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม
เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม เดี๋ยวหลังจากที่เก็บม่อนแล้ว
ครับ
ตอนเพิ่นไปเกือม่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวตอนไปเกือม่อนเดี๋ยวที่ตามไปพาพี่น้องไปเบิ่ง
ครับ ครับ
ว่าเวลาเกือม่อนเกือจังได เวลาเลี้ยงม่อนเลี้ยงจังได
ครับ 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 ได้นะ
ง่าน้อยก็เอา เก็บเอาให้เบิด
แม่นแนวบ่ล่ะอาจารย์ เอาไปถ่ายออกนั่น โอ้
โอ้ นี่แหละ เอาไปพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าพี่น้องบางพื้นที่เพิ่นบ่ฮู้ได้เวลาเก็บหม่อน เก็บมอน เก็บม่อนนี่
ครับ แม่น อาจจะแม่นอยู่ดอก
เออ เพราะว่าพื้นที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแนวนี้ บ้านเพิ่นบ่มี เอาไปเรียนรู้
ไปแล้วไปถ่ายสินมันนำนี่เด้อ พี่น้องเขาสาว
เออ พุ้นละ เอาเบิดทุกอย่างพุ้นละ ตอนสาวหล่อก็สิไป ตอนตำหูกก็สิไป คำว่าม่อนนี่บ่แม่นม่อนกินได้อย่างเดียวเด้ คนก็กินได้เด้
คนก็กินได้
ใส่หยังล่ะ ตอนกินได้นี่ใส่หยัง
โอ้ย เอาใบมันไปใส่ต้มไก่แหละครับ
ใส่ต้มไก่
ครับ
เอ้ย เบิดแต่แซ่บแม่นบ่
เป็นยาชนิดหนึ่งคือกัน
เป็นยาชนิดหนึ่ง กินแล้วอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
หัวเตอหัวเติน เออ เอาพาพี่น้องพบพ้อกับเพิ่นส่ำนี้ก่อนเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่
ครับ ครับ ครับ
จังได๋ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้นำแน่ ถ้าบ่ติดตามนี่บ่เห็นได้วิธีการเลี้ยงม่อน บ่เห็นได้วิธีการสาวหลอก ตำหูก แม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
อ้าว กดกระดิ่งนำพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ